สวัสดีครับผมจ่าบอยนะครับผมวันนี้อ่ะมาแนะนำตัวสมาชิกใหม่นะครับ ชื่อสา คุณดังนะเดี๋ยวเขาไม่ได้ยินมาจากอุบล
ครับผม
เออโอ้โหนี่ มาทับหนังสือพิมพ์มาเลยครับ <laughs> เอาโชว์แขนหน่อยสิ อ่ะเมื่อกี้เราเกริ่นมาแล้วนะครับผมก็บอกไว้ ให้สาเนี่ยนะไม่ต้องคิดว่าเป็นเจ้านายลูกลูกน้อง ให้เป็นพี่น้องกัน
ครับ
มีอะไรบอกมีอะไรคุย อดีตพี่ไม่สนใจเรา
ครับ
คำเดิมที่เราพูดเมื่อกี้นี่แหละ
ครับ
ตอนนี้งานเราก็คือดูแลดูแลทั่วไปสวนเสริญช่วงแรกไม่ต้องทำอะไรหรอกก็คือสร้างบ้านให้ตัวเองอยู่ก่อน ช่วยกันรื้อของรื้ออะไรมาเสร็จปุ๊บ ไม่มีงาน ก็ไปล้างรถ
ครับ
อ่ามีงานวันหนึ่งปุ๊บทำแค่ช่วงเช้าก็พอ หรือเราขยันก็ทำไป อยากให้เสร็จแล้วก็ทำไป แดดออกไม่ต้องไปทำเหนื่อยพักผ่อนได้นอนได้อะไรได้ให้มีความรับผิดชอบตัวเอง อ่ากักน้ำตาด้วย
ครับผม
<laughs> อยู่แบบนี้แบบพี่น้อง ทุกคนที่มาอยู่เนี่ยเหมือนกันเขาก็มาอยู่กับเราเหมือนกันแหละ เล่นเล่นโซเชียลเป็นไหม
เล่นแต่เฟซ
ไอ้ยูทูบอ่ะใครใครดูให้หรือดูเอง
ก็ดูเองครับ
ดูเองฮะ
ครับผม
พี่จะสร้างช่องให้
ครับ
คอนเทนต์นี่น่าสนใจให้ใช่ไหมขัน เขามี character น่าสนใจครับบ้านๆดีแล้วก็ ใส่เบ็ดเป็นไหม
เป็นครับ
หากิน
เป็นครับ
เดี๋ยวผมโทรกลับนะครับทำคลิปแป๊บนึงครับผม เดี๋ยวโทรกลับเดี๋ยวโทรกลับนะเดี๋ยวโทรกลับนะเดี๋ยวโทรกลับนะ ครับแป๊บนึงแป๊บนึงครับครับ ถ้าทำคลิปได้เนี่ยอยู่ที่เนี่ยเดี๋ยวพี่จะพยายามเอาเราออกช่องก่อน ให้คนรู้ให้คนจำถ้าเขาสนใจอยากติดตามเราพี่จะเปิดช่องให้ แล้วก็ถ่ายคอนเทนต์ที่สอนให้หมดทุกอย่างสอนตัดต่อสอน ทำในยามกิจกรรมยามว่าง ทำให้เป็น ก็ไปถ่ายตัวเองใส่บงใส่เบ็ดหาปงหาปลายิงนกตกปลายิงหมูยิงหมา <laughs> หมาจะไปยิงออกสื่อล่ะเดี๋ยวซวยอีก
ครับ
เอาบ้านบ้านอยู่บ้านอะไร บอกบอกทางนั่นนะครับ
โอ้อยู่สนามม้า หนองหอยครับ แถวบิ๊กซีครับ
ตัวเมือง
ตัวเมืองอุบลครับ
สนามม้าหนองหอย
ครับ
เพื่อนๆพี่ๆญาติพี่น้องที่อยู่ทางอุบลนะครับ ก็ทักทายเข้ามาได้ เบอร์โทรอะไร อยากจะถามว่า เอ้ยอยากจะสืบผมเนี่ยนะมันจริงเหมือนอย่างที่เห็นไหม เอาเบอร์โทรบอกเบอร์โทรเขาหน่อยโทรถามมาได้เลย
ศูนย์เก้าเก้าสามสี่เก้าศูนย์ศูนย์สามหกครับ
น่า มีคนมาไอ้คอมเมนต์ผมวันหนึ่งทำไมชอบเอาเบอร์โทรออกสื่ออ่ะความชัดเจน นะครับอันนี้คืออยากจะถามไถ่ก็ถามเข้ามาได้นะครับ ไม่มีปัญหาคือคือเมื่อเช้าตีสี่เนาะ ตีสี่เกือบเกือบตีห้า
ครับผม
ก็มารับนะครับ มารับแล้วก็ไอ้แท็กซี่เนี่ยพี่พี่ไม่หักพี่จ่ายให้เอง
ครับ
ค่าเดินทางค่ารถมาพี่จ่ายให้เองเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอไอ้เบอร์โทรโทรหาน้าหน่อย
เออโทรศัพท์อยู่
ขอบัญชีอ๋อโอเคงั้นงั้นเอาขอบัญชีเขาไว้
ครับ
เดี๋ยวผมโอนกลับไปให้อันนี้ไม่ได้หักกับค่าแรงค่าตัวอะไรทั้งสิ้น
ครับ
ถือว่าผมเป็น advance service ให้ ส่วนอยากได้อะไรเพิ่มเติมเครื่องของใช้ส่วนตัว เดี๋ยวจะให้ส่วนหนึ่งไม่เกี่ยวกับค่าตัวไม่เกี่ยวกับค่าค่าแรงเราเดี๋ยวพี่ออกให้
ครับ
ขาดเหลืออะไรข้าวปลาอยากกินข้าวไปสั่งที่นู่นได้เลย นะข้าวอยู่ที่พี่หมด
ครับ
อาหารทุกอย่างน้ำไฟอยู่ที่ทุกอย่างเราทำแค่แรงแล้วก็รับเงินเต็มไปไม่มีหักอะไรทั้งสิ้น
ครับ
พิเศษมีให้ นะส่วนเงินเดือนเดี๋ยวยังไม่ได้คุยออกสื่อนะครับเงินเดือนเนี่ยก็คือไม่ได้ให้เยอะแยะแต่ว่าทุกอย่างคุ้ม ส่วนพิเศษนั้นน่ะคนแถวนี้เขารู้ดี ผมใหญ่กว่าตับอยู่แล้วใจ ได้มาก็แบ่งปันไม่มีงานหรือช่วงที่เรางานเผาแล้วก็ไปช่วยพี่ล้างรถ ก็ได้พี่จะได้เมื่อรับคนเพิ่มเดี๋ยวจะมีคนมาอยู่ตอนนี้นะครับถือว่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วหลายคนโทรเข้ามา บอกว่าเงินเดือนไม่เอาก็ได้ขอให้ได้มาอยู่กับพี่จ่าได้ครับ ถ้าคุยเรื่องนั้นได้ผมไม่ได้เอาเปรียบนะความสมัครใจของท่านแต่ถามว่าถ้าทำงานหรือทำอะไรดีๆผมมีอะไรผมแบ่งปันอยู่แล้วเดี๋ยวก็รู้กันอันนี้น้องคนหนึ่งกำลังเดินทางมาจากฉะเชิงเทราขอแค่มาอยู่ นะขอแค่มาได้ร่วมงานอ่ะโอเคน้องเขาชอบร้องเพลงว่างั้นอ่ะโอเคถ้าเองมีความฝันเรื่องร้องเพลงถ้ามีความสามารถผมก็จะปั้นให้ร้องเพลงได้ไหมเรา
ไม่ไม่ค่อยได้ครับ
ไม่เคยได้
แต่เล่นกีตาร์อะไรได้
เอ้ย เล่นกีตาร์เหรอเอ้ามันต้องได้ดิอ้าวมีคอนเทนต์แล้วนี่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 บ่าววันชัยเขาเป็นหมอลำเก่าอยู่แล้วยังไงเดี๋ยวก็คอนเทนต์ค่อยว่ากันตอนนี้เรา อยู่ทำตัวให้ชิน เป็นยังไงให้ขุดตัวเองออกมาไม่ต้องแอปไม่ต้องเกรงใจพี่ว่า เฮ้ยกูเกรงใจเขาอ่ะเขาเป็นทหารหรืออะไรเงี้ยตรงนั้นไม่ต้องคิดผมก็คนธรรมดาคนหนึ่งเหมือนกันมีความรู้สึกนึกคิดเหมือนกันเคยลำบากมาสารพัด เป็นลูกน้องเขาก็มาแล้วเคยทำงานกลางแจ้งทำมาหมดแล้วถึงได้เข้าใจว่า ถ้าเราให้เขามาทำเหมือนเราเขาก็เหนื่อยเหมือนเราอึดอัดเพราะงั้นไม่ต้องกลัวว่าพี่จะมาจับผิดหรือมาทั้งสิ้น จะนอนอยู่พี่ก็ไม่ได้จับผิดถึงเวลาเองทำงานเองก็ทำงานไป ขอให้ได้งานได้งานขอให้ที่เนี่ยมันเป็นที่โล่งเพราะที่เนี่ยมันเป็นกองถ่ายด้วย จะมีฉากระเบิดระเบิดมาเดี๋ยวเองได้วิ่งหนีระเบิดแน่นอนไม่ต้องกลัวได้วิ่งแน่อันนี้เดี๋ยวพี่กำลังสั่งฟางอยู่ฟางร้อยก้อน ถ้าเราอยากจะทำเป็นคอนเทนต์แบบ บ้านนอกต่างจังหวัดเราเราก็ทำเป็นกองขึ้นมาเขาเรียกอะไร ไอ้กองเฟือง
กองฟางครับ
เออนั่นแหละกองเฟือง เราก็ทำเป็นไม้ทำย้อนยุคไป เดี๋ยววัวกำลังสั่งจากเมืองกาญมาวัวเอาให้วัวมาเลี้ยงกินหญ้า ช่วยเราจะได้ไม่ต้องตัดให้เหนื่อย แถวนี้เป็นเขตที่เราทำปลูกผักปลูกหญ้าเดี๋ยวเรื่องปลูกค่อยว่ากัน น้ำระบบน้ำตอนนี้มันมีสายยางสาย พี อี ที่มันอยู่แนวทางเดินนะเห็นไหมมันจะมีสายตามต้นมะนาวเราช่วยดึงขึ้นมาหน่อย แล้วก็มาให้พ้นหญ้าที่จะได้เดินน้ำใหม่เพราะว่าช่วงนี้มันหน้าแล้งแล้ว แต่จันซ่าเขาจะต่อท่อไว้ให้ช่วงนี้ช่วงอาทิตย์นี้ งานหนักยังไม่ต้องลุยเพราะว่าหญ้ามันยังไม่เท่าไหร่ให้ทำเรื่องที่พักตัวเองก่อน นะก็เริ่มรับรับรับเงินเริ่มเป็นเดือนไปพี่ไม่ได้คิดเป็นรายวันเป็นเดือนไปเดี๋ยวพี่ให้ไปก่อนอยากจะเบิกก่อนให้ทางบ้านก็บอก ให้ได้พี่ซื้อใจคนอยู่แล้วนะเบิกเองจะเบิกล่วงหน้าสิบปีไม่ได้นะ
ครับ
จะทางบ้านแต่เรื่องนี้เรื่องเรื่องนี้ที่เดินทางมาพี่จัดการให้ทั้งค่าแท็กซี่ค่าทางบ้านพี่ไม่ไม่ได้คิดก็เดี๋ยวเอาให้ไป ไม่ได้ไม่ได้ว่าตัวเองร่ำรวยแต่ว่าพี่แบ่งปันคนพอหารายได้ทางอื่นอยู่ก็มาช่วยกันอยากเห็นคนอื่นเขาทำช่องนี้เนี่ยเขาทำช่องผ่านหมดแล้ว ทาง YouTube อยากทำ ถาม ถ้าเกรงใจถามก็ถามเขามาก่อนอะไรเขาไม่รู้เขาจะมาถามพี่เอง ทำช่องให้แล้วเปิดช่องอีเมลหัดทำอีเมลตัวเองก่อนคลิปเนี่ยบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าขยันลงยิ่งดี อ่ายูทูบเบอร์เขาดังๆแล้วเขาลงวันละคลิปพอสองวันสามวันลงคลิปเขาดังแล้ว ยอดวิวมันมาของเราเนี่ยยังยังช่องเล็กอยู่พยายามดันดันดันให้คนรู้จัก เดี๋ยวก็มาเองนะพอได้มีเงินมีรายได้มีคนติดตาม เราลงคลิปอะไรคนติดตามเราเอง ตอนนี้ก็คือคอนเทนต์ที่เนี่ยมันสามารถ เอาบ้านนอกมาทำได้ใส่เบ็ดหาปลาปลาไหลเยอะที่เนี่ยมีมีปัญญาเอาไหมแค่นั้น
ครับ
เออปลาไหลเยอะ หนู หนูกินไหมพี่ <laughs> หนู
กินแต่หนูปาก
หนูไม่กล้ากิน
กินแต่หนูปากแดง
อ่ะหนูเนี่ย อ่าโอเคอิสระทุกอย่างที่นี่ยกเว้นยาเสพติดนะพี่ขอไม่ได้เลยอันนี้มันมันมันเป็น มันเป็นเรื่องของที่พี่ไม่ชอบเลยยาเสพติดกินเหล้าได้เดี๋ยวคืนนี้จะให้เมา เพื่อเอาเอานิสัยตัวเองออกมาให้พี่ดู กินแล้วอย่าอย่าคิดว่าเกรงใจเพราะพอเราเป็นไม่เป็นตัวของตัวเองเนี่ยมันจะมันจะกดดัน มีอะไรบอกเนี่ยพี่น้องกันอยู่แบบเนี้ยไม่มีคำว่าโอ๊ยกูเจ้านายมาอะไรเงี้ยไม่ได้ ทำอะไรก็ทำไปเลยไม่ต้องกลัวว่ากูแอบพักสบายเงี้ยแล้วกลัวนายมันจะผิดไม่ได้ไม่ไม่เป็นไรพอเราดูที่ผลงาน วันนี้ได้ทั้งงานหนึ่งช่วงเช้าอ่าอาจจะมีรถรถต้นกระท่อมพี่หน่อยข้างในเนี่ยเดี๋ยวขวัญเขาพาทำเอาตักน้ำนั้นมาตักใส่ตุ่มไว้แล้วก็มันจะมีปืนฉีดไม่ให้ รถยากหรอกถ้าปืนชาร์จแบตไปนะขวัญ ฉีดน้ำฉีดอะไรแล้วก็เดี๋ยวจะมีช่วงฆ่าหญ้าจะฉีดยาฆ่าหญ้าพวกป่าปืนเนี่ยถ้าโล่งได้มันก็มันก็ปลอดภัยเราด้วยหนึ่งงูมันเยอะ งูหงงูเห่ากลางคืนเดี๋ยวให้เดินเดี๋ยวเดินไฟไปเดินไฟไปนี่มันมืด ตรงนี้ก็วันนี้ต้องต้องมีที่นอนก่อนวันนี้หาที่นอนก่อนอาจจะทำเป็น แค่ข้างหลังตรงหน้าห้องน้ำด้านหลังที่เขานอนอ่ะมันจะมีพื้นที่ว่างอยู่เอากระดานนั้นลงมาแล้วหาตีเสาก่อนทำเป็นเป็นแค่ไปก่อน
ครับ
แต่พี่จะซื้อเต็นท์มาให้เต็นท์แบบโยนแบบจะได้เก็บง่าย ที่นอนได้เราอยากนอนไหนอยากมาสร้างบรรยากาศกลางแจ้งเป็นเราขาก็นอนนอกพี่ก็ไม่บ้าส่วนตัวถึงเวลางานก็คือทำไป อ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นี่ต่อต้นแนะนำชื่อสานะครับสาคนอุบลอยู่ตัวเมืองอุบลก็เป็นคน หนึ่งในประมาณห้าสิบคนที่โทรมาแล้วผมก็เลยบอกว่าถ้าพร้อมถ้ามั่นใจผมก็มาเลยไม่ต้องรออาทิตย์หน้าอาทิตย์นู้นหลายคนซึ่งไม่พร้อมที่จะมาเข้าใจนะครับผมเข้าใจอยู่ผมไม่เรื่องมากผมไม่ได้ดูหน้าไม่ได้เห็นหน้าเขาด้วยนะครับผมดูกันที่ผลงานดีกว่า นะครับผมฟังเสียงดูแล้วก็รู้ว่าเขาก็ เป็นคนจริงใจนะอยากจะทำงานจริงก็อุตส่าห์มาถึงนี่บอกว่าก็งั้นเขาไม่มีตังค์ ผมไม่โอนอยู่แล้วถ้าโอนปุ๊บกลัวไม่มาเข้าใจเนาะแต่ว่าผมก็ให้ไปหามานะเขาก็ยินดีที่จะหามาให้เอาไปยืมตังค์มาแล้วก็ได้ค่ารถมา เท่าไหร่นั้นเดี๋ยวบัญชีมาแล้วก็แจ้งยอดพี่มาถึงจะโอนให้เขาไป นะครับโอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากเป็นกำลังใจให้กับคนบ้านๆเรานะครับเขามาอยู่ที่นี่มาด้วยใจอยากจะทำงานผมก็จะมีงานให้เขาทำรับรองได้ผมไม่ใช้งานหนักแน่นอนนะครับเบอร์โทรที่ให้ไป ถามเขาได้เลยนะครับ อนาคตอีกอาทิตย์หนึ่งสองอาทิตย์สามเดือนสี่เดือนค่อยถามเขาก็ได้ไม่เป็นไร ว่าเขาอยู่อย่างนี้เป็นยังไงบ้าง ผมเอาเปรียบเขาไหมนะครับสำหรับคลิปนี้จะลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ
เจริญพร